นะครับที่หายไปนะครับให้กลับมาอยู่ที่บริเวณ
ครับชาวปากยอมีการนะครับ
ตะกร้าตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วยข้าวของของพี่น้องปากยอนะครับ
เพาะเรียกขวัญซึ่งหายไปนะครับ
ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นข้าวนะครับ จะมีข้าวสาร เราถามว่าขวัญมาหรือยังนะครับ
ขวัญมาหรือยังครับ
ครับถามซ้ำนะครับ ว่าขวัญมาหรือยังนะครับ
ถามว่าพี่น้องเอ้ยเอ้ยนะครับขวัญกลับมาหรือยังเขาเสียตอบว่ากลับมาแล้ว พี่น้องเอ้ยเอ้ย ขวัญกลับมาหรือยังกลับมาแล้ว
นะครับขวัญกลับมาหรือยังกลับมาแล้วนะครับ
ความใฝ่ฝันของชาวกะเหรี่ยงปากยอเรานั้นต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ร่วมกับ ผลผลิตจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็ได้ต่างๆหมายถึงความผูกพันและก็เยื่อใยทางจิตวิญญาณที่ผูกพันกันมาแต่บรรพชนนะครับ และก็จะเชื่อมโยงเราถึงยุคปัจจุบันและก็ยังอนาคตนะครับจะอดีตปัจจุบันและส่งไปถึงอนาคตด้วย
มีการทำพิธีกี่จึ๊นะครับ
โดยมีผู้เฒ่าผู้แก่จะเป็นคนเรียกขวานโดยการเคาะจากด้ามข้าว ด้ามข้าวนี่หมายถึง หมายถึงการ การมันจะมีเกี่ยวกับการหุงข้าวและจะมีด้ามข้าวด้ามข้าวเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่
นี่ก็พิธีกี่จึ๊นะครับซึ่ง
ชาวปกยอถือว่า จะเรียกให้ทุกคนมากินข้าวครับ
ชาวปากยอนั้น
ข้าวนั้นคือจุดศูนย์รวมของครอบครัว
เรียกให้ทุกคนมากินข้าวนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมของครอบครัวนะครับตอนนี้เรากำลังเห็นการ
ที่มากินข้าวอยู่ในบ้านแล้วก็รอบเตาเตาไฟข้างๆเตาไฟแล้วทุกคนมานั่งกินข้าวด้วยกัน แล้วอาหารต่างๆและเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆคือความฝันที่จะได้อยู่ครบพาอาหารธรรมชาติกับข้าวและภูมิปัญญาความรู้
ผูกไม้ผูกมืออยู่นะครับ
ที่จะเกี่ยวข้องกับการทำอาหารครับ แล้วก็ความความอุดมสมบูรณ์ของพืชผลธรรมชาติและความรู้ต่างๆในวิถีชีวิตแล้วข้าวต่างๆนี่มาอันหมายถึงการที่จะมา รวมผู้คนทางด้านจิตใจและความดีงามจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่สั่งสอนกันมาในช่วงที่เราเกิดขึ้นมาในโลกครั้งนี้ก่อนที่จะลาจากกันไปโดยเชิญทุกคนทุกหมู่บ้านสามารถเข้าร่วมผูกแขนแล้วก็ สามารถ หมู่บ้านอื่นๆก็มาร่วมผูกแขนได้ครับ
ครับก็เห็นภาพการผูกแขนนะครับ
การผูกแขนนี้จะมีการอวยพรการโดยในความหมายเนี่ยอยู่
เรียกขวัญนะครับซึ่งชาวบ้านจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ
หลักๆก็คือขอให้ขวาน สามสิบเจ็ดขวานกลับมาครับโดยสามขวานสามสิบเจ็ดขวานนั้นหมายถึงสัตว์ต่างๆที่อยู่ในป่าทั้งหมดคือขวานของชาวกะเหรี่ยงนะครับถ้าว่าขวานสามสิบเจ็ดขวานนั้นสูญพันไปหนึ่งขวานก็หมายความว่า
ให้ขวัญทั้งสามสิบเจ็ดขวัญกลับมานะครับ
คนเรานะเริ่มตายลงไปแล้วหนึ่งชีวิตนะครับถ้าว่าสัตว์ในโลกนี้ไม่เหลือนะครับสูญพันธุ์ไปทั้งหมดหมายความว่ามนุษย์เราก็ไม่สามารถจะอยู่ได้ด้วยดังนั้นเนี่ยจะเรียกความสามสิบเจ็ดขวานเนี่ยขวานแรกจะอยู่ที่บนกระหม่อมครับขวานที่สองก็คือขวานอยู่ที่หน้าอกขวานที่สามเนี่ยเพราะว่าแขนซ้ายสามก็คือแขนขวาแล้วก็ขาซ้ายขาขวานะครับแต่ผู้หญิงเนี่ยจะมีขวานมากกว่าผู้ชายตรงที่เขามีขอขออภัยนะครับคือนมให้ลูกดื่มด้วยนะครับสองขวานนะครับถ้าไม่มีน้ำนมหรือเขาเรียกว่าห่อข้าวจากตอนเด็กๆที่เราเกิดมาเด็กทุกคนก็จะไม่สามารถที่จะเกิดมาเป็น คนได้นะครับนะห่อข้าวแรกที่เราเกิดมาแล้วได้กินก็คือห่อข้าวจากน้ำนมของแม่นะครับเหมือนกับปู่คออี้ได้บอกว่าน้ำนมหยดแรกที่ฉันจำความได้ก็อยู่ที่หมู่บ้านใจแผ่นดิน อ่าทีนี้การเรียกความสัจจิขวานั้นอย่าขอให้ไปอย่าไปหลบที่โน่นที่นี่อย่าไปหลบหลบอยู่ที่ในที่หนาวที่เหน็บขอให้กลับมากินข้าวเขากินน่องไก่มานั่งเคียงคู่กับพ่อกับแม่มานั่งเคียงคู่กับ ลูกหลานครอบครัวอย่าซ้อนหน้าผม
ขอบคุณพี่พึ่งมากนะครับ โอเคนะครับก็ ผมคิดว่าด้วยด้วยเวลาเรามีจำกัดนะครับก็จะขอพอประมาณโอกาสนี้พี่น้องครับ พี่น้อง เมืองด้วยนะครับพี่น้องชาติพันธุ์อื่นๆด้วยก็ที่มอบโอกาสให้เราและเห็นใจ